ว้าว นี่โอ้โห หมอมาช่วยกันสร้างถนนกับน้องๆ ถนนสี่สายสี่เส้นสี่สี <laughs> นี่เรามีรถบดมาบดถนนให้เรียบเนียนด้วยนะ ไม่รู้จะเรียบจริงเปล่าหรือจะยิ่งเละ <laughs> อ่า Porsche บดเลยครับ อ่า บำรุงถนนหน่อยให้ถนนเรียบๆครับ อย่าทำให้ถนนเละนะ
เอ้ย บทตรงๆอย่างนี้ค่ะ
อ่าบดตรงๆครับ ไม่ใช่บดบดทางขวางอย่างนั้นเละเลย
ไม่ใช่ค่ะ อย่างนี้ค่ะที่รัก นี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ
อ่าบดตรงๆ กดแรงนิดนึงให้ถนนเรียบๆหน่อยครับ
แทมพี่สร้างรถได้หลายคันเลยตอนนี้
อ่ะ
นี่ระหว่างนี้พี่เบียมกำลังสร้างรถ โหสร้างรถเยอะมากเลยอะ รถมีแบบเดียวเหรอครับเนี่ย
ใช่เพราะว่าสีไม่มีแล้ว
โอเค
อ๋อ มันมีบล็อกเดียวเนาะ
โอ้
โอ้ <laughs> น้องว่าน้องว่าเช่บดไปยันนี่เลยวงเวียน
Bm and Porsche สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
รีวิวทรายแม่
เล็ก
อ่า วันนี้เราจะมารีวิวทรายแม่เหล็กหรือที่เขาเรียกกันทรายมหัศจรรย์นะครับ นี่เรามีเตรียมอุปกรณ์หลายอย่างมาไว้เลย นี่ Porsche มีเตรียมรถตักมาไว้แล้วด้วย
ใช่เฮียมีอันนี้รถขนอะไร รถขนทราย
อ่า อันนี้รถขนทรายขนหินพวกนั้นเนาะ
ทราย ใช่
แล้วก็นี่อะไรครับ
นี่
นี่ชุดชุดตักเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเขียนว่า Sandbox game
ชุดตักเล่นทราย อ่า Sandbox game แล้วนี่ก็มีพวกกระบะลมนะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้วนี่
มานี่
ชุดที่เราไปไว้เล่นทะเลกันก็มาเตรียมไว้ด้วย และนี่คือ
ตา
อ่าทรายทรายสีสีทรายแม่เหล็กนะครับ โหแล้วนี่เรามีเอาหุ่นยนต์ที่เราเคยรีวิวมา
เอาไปเล่นพร้อมกัน
อื้อหือคือแบบจัดเซตใหญ่เลยข้างหลังมีอะไรครับเนี่ย
ข้างหลังนะคะ อะไรคะ
รถตา
โอ้ รถตักแบบนั่งนั่งขี่กันเลยนะเนี่ย มามาเรามาเล่นกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
อ่าเดี๋ยวเรามาแกะของเล่น Sandbox game ออกจากกล่องกันก่อนครับ ดูว่าข้างในมีอะไรให้เราเล่นบ้าง นี่จะเหมือนตามรูปหน้ากล่องหรือเปล่า โอ้
มา
โหมีของของเล่นหลายอย่างเลยเนี่ย
ประกอบกัน
อ่าเดี๋ยวมาประกอบกันครับว่าเล่นกันยังไงบ้างเนี่ย
มา
นี่เอาไว้เล่นทะเลได้ด้วยเนาะ
ใช่เที่ยวหน้าไปทะเลเราก็จะหิ้วไปด้วย
ได้
อ่าเดี๋ยวเราหิ้วไปเล่นทะเลด้วยถ้าเรามีโอกาสได้ไปทะเลนะครับ
อุ้ยข้างล่างมีอันนี้ด้วยค่ะ ข้างล่างมีนี่ด้วย
อ๋อเหมือนในรูปเลยอ๋อเป็นทางเนินขึ้นเนาะ
มัน ได้ก็ไปต่อกันค่ะลูก
ใช่
นี่นี่นี่ต่อต่อฝั่งนี้ค่ะ โอ้โห
นี่อ่ะ
Porsche ต่อเสร็จแล
อ๋อ้เอาให้ลงล็อก
ว
นี่
เอ๊
สถานีตักทราย
<laughs> โอเคปะ
นี่แล้วก็มีรถ มีรถขนอันนี้ด้วยเนี่ย
เออไม่ใช่รถ รถขนทราย
อ่าเดี๋ยวเรามาเตรียมทรายกันดีกว่าครับเนี่ยแกะทรายออกมาใส่กันเลยดีกว่า
นี่ค่ะมีอุปกรณ์นะคะ อ่าโอเคเฮียเฮียเฮียเกะเลยค่ะเฮีย
อ่าเอาทรายมาครับ
เฮียมาฝั่งนี้ค่ะเฮีย
นี่เบมใส่สีส้มลงไปก่อนเลยครับ โอ้โห
อุ้ยลองจับดู
โอ้
มันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ นี่ทรายแบบละเอียดมากเลยนะ โอ้ดูดิทรายละเอียดยิบเลย
ใช่
อันนี้ไม่เลอะมือด้วยเนาะทรายเนี้ย
ใช่เนี่ยก็ปัดปัดปัดก็ออก
ปัดปัดก็ออกหมดแล้ว
ใช่
อ่า Porsche จะแกะสีฟ้าครับ
อันไหนคะ สีฟ้านี่นะคะ เอาหนูเทโอเค
อ่าให้น้อง Porsche เทโอ
โอ้โห้ โอ้โห
อ่าเดี๋ยวมาเททรายสีโอ้ยนี่ทรายเหมือนทรายแบบของทะเลของจริงอย่างนั้นเลยอะ
ป๊าป๊า
ใช่
สีเหมือนมากเลย
อ่าฮะ
ป๊าดูนะ
นี่ดูเนาะโอ้โหท้รายกระจุยเลยครับ
โอ
Porsche ตักทรายทีนึง
ใช่โอ้โห
นี่มีขึ้น
หนูพลิกฝั่งค่ะลูกหนูต้องฝั่งนี้ค่ะลูกอ่า
<laughs>
มันกระเด็นแล้วมันสามารถผสม
ขึ้นรถขนดินด้วย
อ่า
ทรายผสมอะ
นี่สถานีของพี่เบมเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้กำลังขนทรายอยู่ครับ
โอ้โหกำลังผสมทรายเหรอครับเนี่ย
ทรายเมื่อกี้ผสมทรายไปนิดเดียว
เหนียวหนึบมาก
นี่ มีรถขนดินด้วย
ดิ
โอ้ยแต่ทรายสีนี้สวยอยู่นะ
ดูดิเห็นไหมเหนียวหนึบอ่ะ
เหมือนคล้ายๆแบบอยู่ทะเลเลยอ่ะ
ใช่ละเอียดมากเลย
อืม เหลือสีอะไรครับอุ้ยสีชมพูเนี่ยเหลืออีกห่อนึงแกะมาเลย เดี๋ยวให้น้องๆเล่นทีเดียวไปเลย
นี่มีไดโนเสาร์ด้วย
ไหนโอ้มีเตรียมไดโนเสาร์มาเล่นทรายด้วยเหรอเนี่ย
แต่ไดโนเสาร์โดนตักแล้ว
Porsche หยิบทรายขึ้นมาใส่กระบะเรือก่อนครับ อ่าใส่รถตักดินไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวมาม่าจะ
เดี๋ยวเหยียบเละหมด
เดี๋ยวมาม่าลองทดสอบดูนะ ทดสอบเต่าดูนะ
อ่ามาม่าจะทำแม่พิมพ์ดู ดูว่าจะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
อ๋อ ดูสิจะเหมือนหรือเปล่า
โหอย่างกับปั้นดินเหนียวอ่ะ
วันทูทรี ปะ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 
โอ้ นี
เป็น่ไง
เต่าสวยงามมากเลย
อ่ะฮะ
ไหนมีแม่พิมพ์อะไรอีกครับ
นี่
โอ้มีอะไรเนี่ยนางเงือก
นางเงือก ใช่
นางเงือกเจ้าหญิง
อ่ะ Porsche มามาให้หนูทำใส่นี่
เย็นเย็นเย็น
อ่าใส่แม่พิมพ์ก่อนครับปอเช่
ใส่แม่พีไหมคะ
มาม่าเย็นดิ
อ่ามามาใส่แม่พิมพ์นางเงือกมาแล้วเร็ว
อ่ะ
ดูกันสวยไหม
ว้า
โอ้โห
ว
กลับหัวครับขอกล้องดูหน่อยครับ
ครับผม
สวยไหมเนี่ย
นี่
ว้าวหน้าตาสวยงามมากเลย โอ้โหเจ้าหญิงนางเงือกไหนของ Porsche เป็นแม่พิมพ์อะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลงมาใช่ไหมโอ้เป็นปูแงบแงบ ปอเช่ต้องใส่ให้ทรายให้เต็มเต็มครับ
ดู หนูต้องใส่เต็มกว่านี้ค่ะ
อ่า
นี่จะอันนี้ใช่ไหม
อ่าไหนของพี่เบมเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
นี
โอ้โหตักทรายใส่รถแล้วก็เททรายกลับไปเหมือนเดิม
่
<laughs> มันต้องขนมาด้านนอกสิครับ
อ๋อ
อ่าดูดูปูแงบแงบ Porsche อีกทีนึง ว้านี่
นี่เหมือนอยู่เหมือนอยู่
พอได้พอได้ รถรถขนดินคันนี้เป็นไงบ้างครับ
แล้วจะคนรถ
Porsche
เละครับ
เละหมดแล้วใช่ไหม
นี่
ตึนตึนตึน
อ่าของพี่เบมมาแล้ว
เราจะเอาทรายเทตรงนี้ครับนี
อ่าขนทราย่มาแล้ว คันรถหนึ่ง
ก็เอาทรายมาใส่
อ๋อมีทำแม่พิมพ์เครื่องบินด้วย
ได้
ใส่แน่นๆครับใส่เต็มๆมามามาพิมพ์ดูครับ
เอานี้เอานี้
เป็นไงสวยไหมสวยไหม ว้าวนี
นี่
น่ี่
เป็นเครื่องบินเลย อ่านี้เป็นแม่พิมพ์เขาแถมมาจากชุดทรายเนาะ
อ่าถูก
แต่แม่พิมพ์เล็กๆเลยกระจิ๋วหลิว แม่พิมพ์แบบเล็กๆเล็กๆน่ารัก
ใช่ มีมีหลายอย่างมีผลไม้มีผีเสื้อมีปลาโลมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่มีไอติมด้วยนะ ต้องลองเอามาใส่ทรายแล้วคว่ำดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
โอ้
โอ้ดินดูน้อง Porsche ทำโอ้โห อิฐปราสาทมีผสมสีกันด้วย
ไม่เรียกเหรอ ไม่อยากทำ โอ้
ไหนพี่พี่เบมอยากทำเหมือนน้อง Porsche บ้าง
ก็จะใส่แฟ้มไปแล้ว
Porsche ทำปราสาทอีกแล้วโอ้โหวันนี้เละเลยครับ
อันนี้ของพี่บีเอ็ม
อันนี้ยังไม่แน่นนี่นี่ของพี่เบมที่ทำเสร็จเมื่อกี้
ป้องกัน
และนี่รถมันจะไปยังไงอ่ะเนี่ย
นี่อันนี้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้แล้ว
โอ้โห ต้องชนปราสาทก่อนใช่ไหมเนี่ยชนอิฐปราสาทก่อน
โอ้ แล้วเราก็จะไป
โหนี่มามะไล่ทำอิฐบล็อกเล็กๆแล้ว อันนี้เห็ดนี่รูปนกเนาะแล้วกลับหัวกันหมดแล้วเนี่ย นี่ บล็อกเล็กๆดูน่ารักมากเลย เดี๋ยวรอมาทำเสร็จทีเดียวเดี๋ยวมาเปิดดูทีเดียวดีกว่า
ได้ว่าจะเหมือนหรือเปล่าเนาะ
ใช่
อ่ะ
อ๋อ Porsche ใส่อะไรครับเนี่ยรูปอะไรครับพลิกมาดูเลย
โอ้
โอ้เต่าสองสี <laughs> เต่าผสมสีกันแล้วเนี่ยโอ้ยแต่ Porsche ทำสวยนะตัวเนี้ย
อ่ะฮะแน่นเชียว
เข้ามาเข้ามา
อ่า
อ่ะฮะ
ของมาม่าเสร็จยังครับโอ้ยเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเนี่ยใช่
อ่ามาไล่เปิดดูเลยครับ
เอาเลยนะ โอเคเช่เปิดเลยค่ะ
นี
นี่
พีระมิดโอ้โห
่ นี่ อุ้ย
หลายอย่างเลย
อ่า โอ้โห นี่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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ อ้าว Porsche ไปหยิบออกมาแล้ว
โอ้ใช่นึกว่ายังไม่เปิดอ่ะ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 
<laughs> Porsche นึกว่าแข็งแล้วมั้ง <laughs> โอ้ยนี่มอไซค์ก็สวยนะเนี่ยนี่รูปนกรูปเห็ด นี่มีปลาโลมาด้วยแล้วก็ไอติม Porsche อ๋อ Porsche ตะกี้ไปหยิบนึกว่ายังไม่เปิดออกมา
ใช่ โอ้ใช่เอ้าทำไมไม่ออก
<laughs> นี่ กำแพงเละเลย Porsche หยิบนึกว่านึกว่ายังไม่ถอดบล็อกออกมา อ้าวแล้วมีสีเขียวด้วยนี่เนี่ย
ใช่
สีเขียวเล่นอะไรดีครับพี่เบม
สีเขียว เราจะมาฝังศพ
โอ้ฝังศพไดโนเสาร์เลยเหรอไดโนเสาร์ตายแล้วเหรอครับ
ใช่สูญพันธุ์ไปนานแล้วไง
ไดโนเสาร์ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตายแล้ว
บีบอกว่าสูงพันไปแล้วสูง
<laughs> ทราย
ไดโนเสาร์บอกว่ายังไม่ได้ออกกล้องเลย
ทรายของเราตอนนี้ผสมสีกันมั่วไปหมดแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเราเก็บเคลียร์พื้นที่กันก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างถนนให้รถได้วิ่งกันดูนะครับ
ป๊าดูนะ
ได้เลย
โอ้โหโอ้โหมีเดาะทรายด้วยเนี่ย
ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร อ่ะ
<laughs> อ่าเราเคลียร์พื้นที่โล่งแล้ว มาเดี๋ยวเรามาสร้างถนนกันนี่ถนนยังไงครับ
ถนนสี่
โอ้เป็นถนนสี่เลนเลยเหรอ
ใช่
โอ้มาดูกันว่ามันจะสร้างเป็นยังไงถนนสี่เลนเนี่ย
ใช่อันนี้ศูนย์กลางนะคะ
มีศูนย์กลางด้วย
ใช่โอเคตื้อตื้อตื้อ
เดี๋ยว Porsche เหยียบเหยียบเละเลยศูนย์กลาง
โอเค ศูนย์กลางตรงนี้อ่ะอ่ะโปเช่ค่ะโปเช่มาทำสร้างถนนของโปเช่สิคะ
อ่า Porsche ไปช่วยหมามาสร้างถนนก่อนครับ
อ่ะ
อ่านี่พี่เบมมาร่วมสร้างถนนสายสีเขียว นี่ของหมามาถนนสายสีน้ำตาล ของ Porsche ครับถนน
ใช่
นก
สายสีอะไรดีสีฟ้า
สีฟ้าของหนูอยู่นี่ค่ะ
Porsche สร้างเป็นไหมเนี่ย
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวปอร์เช่ช่วยทำเละ
นี่มันจะสร้างรถมา นี่
โอ้นี่ของพี่มีพี่เบียร์มีรถมีรถมาใช้ถนนแล้วเนี่ยถนนยังสร้างไม่เสร็จเลย
อันนี้ วเจวเจ วเจวเจทำ
นี่แล้วมีถนนอีกเส้นหนึ่งสายสีชมพู
ไอ้ของมาม่าเปลี่ยนสีดีกว่า
อ้าวมีเปลี่ยนสีด้วย
ใช่เพราะนี่ศูนย์กลางแล้วไงในสีเหมือนกัน
อ๋อ
เอาสีชมพูดีกว่า
อ่าเดี๋ยวให้มามากับน้องๆสร้างกันก่อนนะดูว่ามันจะออกมาสวยขนาดไหน หรือว่าจะเละขนาดไหน
เปิดจ้า
ว้าวนี่โอ้โหหมอมาช่วยกันสร้างถนนกับน้องๆ ถนนสี่สายสี่เส้นสี่สี <laughs> นี่เรามีรถบดมาบดถนนให้เรียบเนียนด้วยนะ ไม่รู้จะเรียบจริงเปล่าหรือจะยิ่งเละ <laughs> อ่า Porsche บดเลยครับอ่า บำรุงถนนหน่อยให้ถนนเรียบๆครับอย่าทำให้ถนนเละนะ
เอ้ย บทตรงๆอย่างนี้ค่ะ
อ่าบดตรงๆครับไม่ใช่บดบดทางขวางอย่างนั้นเละเลย
ไม่ใช่ค่ะ อย่างนี้ค่ะที่รักนี่ค่ะอย่างนี้ค่ะ
อ่าบดตรงๆกดแรงนิดนึงให้ถนนเรียบๆหน่อยครับ
ทำที่สร้างรถได้หลายคันเลยตอนนี้
อ่ะ
นี่ระหว่างนี้พี่เบียมกำลังสร้างรถ โหสร้างรถเยอะมากเลยอะ รถมีแบบเดียวเหรอครับเนี่ย
ใช่เพราะว่าสีไม่มีแล้วมา
อ๋อมันมีบล็อกเดียวเนาะ
โอ้
<laughs> น้องว่าน้องว่าเช่บทไปยันนี่เลยวงเวียน ว้าวนี่ถนนของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้มีอนุสาวรีย์ไดโนเสาร์ด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหอยู่ดีมาได้ไงครับเนี่ย
สัญลักษณ์ไง
อ่าแล้วนี่อะไรครับ
<laughs> เนี่ยนี่อะไรคะ
อ๋อนี่ยังไม่เปิดเลย
ต้องเปิดก่อน
อ๋อบล็อกเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหม
อืม
นี่โอ้โหมีลวดลายด้วยนะ
นี่
นี
นี่
อันนี้เป็นเครื่องบิน
่
นี่เป็นไงสวยงามไหมโอ้โห
อืม เห็นป่ะ รางรถเป็นไงแม่
สีสันสวยงามมากเลยถนนเส้นนี้
มีพีระมิดของ Porsche ด้วย
อ่า มีพีระมิดด้วย นี่มีรถเล็กๆ อยู่ตามท้องถนน สีสันสวยงามมากเลย นี่แล้วเราก็มีพวกรถที่เราเคยรีวิวประกอบร่างมาร่วมแจมด้วยนะเนี่ย
นี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
แต่รถทรายนี้ไม่มีล้อนะครับ ขับไม่ได้ <laughs> จอดอยู่กับที่ครับ
ขับเองไงเราขับช่วยเขาขับตื้อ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 
ขับดีๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรถแตก <laughs> อ้าว
เตะแล้วคันหนึ่ง
หัวหัวขาดแล้วเนี่ยรถคันนี้ทรายแตก
โอ้ยตอนนี้มีอะไรมาก็ไม่รู้ เอ้ย
เป็นไงครับ สนุกไหมครับน้อง
สนุกครับ
ครับ
ๆ อ่า นี่เป็นทรายแบบเสริมสร้างพัฒนาการอย่างหนึ่งเนาะ ให้น้องๆได้เรียนรู้ได้เล่นกันนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า วันนี้เราก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากน้องๆเพื่อนๆกด
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Bm and Porsche ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย